ร้อยแล้วพี่ล่วง
ว้า
ใช่เมียทิ้งแล้วนี่มาทำหันไอ้จ้ะ เลย
มาแต่บ้านมาแต่บ้าน
นี่เรามันลูกท่องของแท้นะ
ลูกถุงลูกถุง
อ๋อพี่หัวร้านเรามันลูกท่องอ๋อ
ลูกถุง
ร้อยแล้วร้อยแล้ว ทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างใช่ไหม
จ่ายจ่าย
เมียไปไหนพี่ก็ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
พี่หัวล้านของเราเราคนหล่อเราคนขยันจ้ะนี่ ไปไหนไปเลยพี่ไม่สนใจ
ไม่สนใจ กลับไปถึงก็ไม่ถูกด่า
อ๋อถ้าหลบมาพี่ก็ยังเอาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เปรต
ไม่เปรต
เปิดเผลอเมียทิ้งแล้วกัน เมียทิ้งแล้วเห็นมารับจ้างชีดยาเลย เมียทิ้งแล้วใช่ไหมพี่น้อง
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้ว เขาทิ้งเขาไปเลยเราไม่สนใจใช่ไหม
ใช่
ฮะ
มาฉีดยาแล้ว
ใครไปก็ไปเอาไม่เปลือ แต่ถ้าว่าเกิดกลับมาเหลาเอาเหลาไหมเอาเหลา
เอาแล้ว
เอาเหลา
เอาแล้ว
ถ้าเมียกลับมาเอาเหลาแก้ขัดไปใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
เปรตจริงนะไปก็ไปแต่ไม่ใช่ว่าเลยนี่
เป็ดจริง
เคยไปไหนไปแต่ว่าเอาเวลากลับมาเราเอาเหลา
เอาแล้ว
ร้อยจริงมาได้แก้ขัดนะไปหัวลาน ขวักถึงน้องนี่เราไปกับไปตาแหวนแล้วกลับพี่เอาเหลาเลย
ไปก็ไปนะกลับมาพี่เอาเหลานะ
รักนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ